ซีรี่ส์อีสานนิทานก้อม ตอนคิดก่อนทำสนับสนุนโดย พอชง เครื่องดื่มน้ำสมุนไพรและพฤกษชาติ สามสิบสอง ชนิด อยากให้คุณอยู่ทำดีไปนานๆ Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติ เย็นสดชื่น ลดอาการเสียวฟัน ชีวิตมีไว้ให้สดชื่น พีไว้ ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม และหนังศีรษะ ผมไม่มีวันตาย
โอ้ย คนเฮาสมัยนี่จิตใจก็โหดเหี้ยมคักแท้เด็กน้อยตายมาหนำยังเฮ็ดกันได้อยู่โอ้ยบ่ย้านเวรย้านกรรมกันเลยเนาะ
ปิมเบิ่งหยังอยู่นั่นเบิ่งส่งคือศูนย์คักแท้
โอ้ยกระสูนแล้วไอ้ทรายมาเบิ่งนี่ติล่ะเบิ่งเบิ่งจิตใจคนเฮานะโอ้ยข่าวซุมื้อนี่เป็นตาย้านคักเบิ่งนี่พ่อเลี้ยงเพิ่นว่าพ่อเลี้ยงสูนหิวข้าวเพิ่นว่าก็เลยใส่ลูกเลี้ยงเศษขวบไปเอาข้าวบาดนี้บ่พอใจก็เลยเอามีดกวนมาตีเด็กน้อยจนเด็กน้อยสลบไปเลย
เฮ้ยหมดคำสิเว้านี่นี่มันเฮ็ดจังซี่น่ะหมดควบเป็นคนเลยได้นี่
โอ้ยอย่าว่าเป็นคนเลยอ้ายโอ้ยเอ้ยเบิ่งแน่แม่ก็จักเฮ็ดอีหยังบ่ห้ามพ่อเพิ่น
เออ
จักสิบอกความได้อ้าย
เออไอ้ก็ว่าจังซั่น
เนาะหืมแม่ยิ่งก็ซัวผู้ชายก็เลว
เฮ้ยไม่หยังนี่อยู่ซื้อมาว่าอะไรยังไหนไอ้แค่ไปซอยไม่ขายของอยู่ตลาดซื้อ
เออ
เมียหมูไอ้บ่คิดอีหยังดอกเนาะ
เขาก็แค่ไปขายของอยู่หม่องตลาดเขาบ่ได้คิดบ่ได้เฮ็ดอีหยังที่มันบ่งามเลยเด้ปีม
โอ้ยเฮาบ่ได้แม่ว่าแม่กับไอ้เหลือดอก นี่เฮาว่านี่เฮาสูนให้ข่าวนี่จักมันอีหยัง
เออ แต่ว่าไอ้สองคนนั่นบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ดีเนาะ
อืม
ไอ้ไปซอยเมียแทนบักจอยซื้อๆบ่ได้คิดหยังเลยบริสุทธิ์ใจทั้งคู่เด้
ย่างเขามาจังหวะพอดีเนาะมารับเวรรับกรรมแทนผัวเมียคู่นี่
แต่ยังว่าอย่างมาซื้อก็ถือได้เว้ย
โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษก็อินไปจักหน่อย
อ๋อ
ตกอกตกใจเบิด
เมีย
เจ้าของไปเฮ็ดอีหยังผิดเว้ย
เลยเป็นจังไดมื้อนี้ขายดีบ่
ขายได้เรื่อยๆอยู่ได้อ้ายโชคดีเหลือเพิ่นมาซอยพี่ก็เลยบ่เมื่อยปานใด
คนดี
อ่าถ้าจังสั้นก็ต้องมีของฝากให้อ้ายหรือเป็นรางวัลให้อ้ายก็ยังดีมื้อแลงอ้ายขอไปฝากของจังหน่อยนะเด้อ
ได้จ้ะอ้ายถ้าสันมื้อแรกเนี่ยแม่สิจัดให้สุดใหญ่ไฟกับพริกเลย เอาเป็นหมูกระทะดีบ่
ดี
ไอ้ซ่ายกับปิ่มเราไปกินน้ำกันเด้อตอนแรกอ่ะ
ได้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 
ลาปากอ้ายแล้วมื้อนี้
ยี่สิบเปล่าไปแต่คำเลย
บ่ได้บ่ได้เฮ็ดหยังก็ได้กินหมูกระทะน้ำผมเมื่อยเมื่อยสิตายดีดี
เลยของแซ่บย้อนมึงนั่นแหละ
ไปเฮ็ดเพื่อหมู่เพื่อพวกอะล่ะเออ
เสียบจริงๆอ่ะ หอมหอมเลย
โอ้ยคือเป็นตาแซ่บแท้ท้องอายห้องจอกจอกเลย
มามามาอ้ายมาละล้อมวงนี่มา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 
กินกินกิน
มามาอยากกินหยังกับไฟเอาเด้ออยากเอา
อืมคือหอมแท้
อันนี้ไอเหลือไอเหลืออันนี้เอาอันนี้
คนหิวเนาะ เฮ้ยซาซาเนี่ย
โอ้
อืม แซ่บ ไม่ได้กินของแซ่บแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
ไอ้ว่าหมูกระทะมื้อนี้แซ่บ แต่คันหมูเฮาอะได้กินพร้อมหน้าพร้อมตากัน เสียดายบักจอยมันบ่อยู่ มันขยันเฮ็ดเวียกมันสิเก็บเงินเก็บทอง ไว้เพื่อมีลูกบ่
ก็บ่ทีเดียวดอกอ้าย ตอนเนี่ยบ่ฮู้ว่าอนาคตอะสิเป็นแนวใดตอนเนี่ยมีแฮงอะก็เฮ็ดกันไปก่อน ถ้ามื้อใดอะเด็กสิมา เฮาสองคนอะก็สิได้พร้อมดูแลเพิ่น
เออเออความคิดดี มีลูกบ่พร้อม เพิ่นออกมา สิได้เบิ่งแยงเพิ่นให้ดี คันบ่พร้อมนี่ มันสิเป็นเวรเป็นกรรมให้เขาเด้
อืมแมน ดีเนาะแม่หูจักวางแผนอนาคตเบิ่งแต่ข่อยติล่ะ พ่อคงลูกยังหาบ่ได้อยู่
แง่ หันมาทางนี้แล้วเจ้าขาสิฮู้ว่าอนาคตพ่อของลูกเจ้าสิเป็นจังไดเอ้ย
เหี้ยบ่เอาดอกข่อยรู้ตนลูก
คือตัวลูกเอาคือว่าจังซั่น
โอ้ยก็รู้ตนตัวเนาะเกิดมาต้องมีแบบอย่างคือจังอายก็ตั้งแต่รูปร่างหน้าตานิสัยแต่ที่สำคัญนะสันดานได้พ่อ
เฮ้ย สันดานนี่ยังเจ้าเข้าจังซั่นพิมพ์จ้า
โอ๊ยนี่ไอเหลือไอในมือปลาหมึกอีหลีเด้ กินเข้าไปดิเอามานี่นี่ นี่เอาไป
สมน้ำหน้าสมควรละมึง ทำโตจังสิผู้สาวผู้ใดสิเอามึงบักเหลือ
โอ้ยหอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยเว้ย พากันเฮ็ดหยังกินกันนี่
มามามาไอแดงมาฟองมากินน้ำกันนี่มา
หมูกระทะ เป็นตาแซ่บแท้
เอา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 
ฝากท้องน้ำเลยได้จากมือเด้อ
เอาโลดเอาโลด อันนี้หยิบหมูมาใส่เนี่ย ป๋อง
เอาไอไอเด่น ไอเฮ็ดอีหยังนี่
เอากับเวลากินหมูกระทะนี่ควันมันหลายแม่นบ่มันถืกหัวเขาหัวเหม็นเด้ต้องใส่ป้องกันไปก่อน
โอ้ยอ้ายบ่ต้องย่านหัวเหม็นดอก เอ้าแม่สิเอาให้นี่ ยาสระผมกับครีมนวดพี่ไว้ อ้ายกินเสร็จแล้วก็เอาไปสระผม ผมอ่ะสิได้สะอาดหอมสดชื่นและที่สำคัญ เฮ็ดให้ผมแข็งแรงนำเอาไปใส่
บ่
อืมกินแล้วก็ใส่เด้อ
บ่ใส่หลายหิว ปักป้องเอาไป
อันนี้ ลูกระเบิดนี่
ภาษานี่มึง
มันหิวแล้ว
กินข้าวกินเดี๋ยวสิบ่ทันได้เหลือเบิ่งเด้อล่ะสวบเอาสวบเอาบ่เศร้าอยู่น่ะ
สอบเอาสอบเอาอย่างคนโมเมนแมว
มา
มีกระดูกบ่เอากระดูกให้มันกินแน่
คน
หมาเหรอมึงเนี่ย
เอาเฮ้ยป้าดมันกินมาปากบ่บอกเลยวะ
มันปากบ่ได้
อันนี้มาใส่หมูมาใส่หมูมาใส่มา
เฮ้ยเอาหมูกระทะมากิน
โอ้ย มามาเดี๋ยวเอาใส่ให้มา
มันดังมันดังบ้างกู้เนาะ
เอากินหลายๆ
โอ้ย โอ้ยหมูมัน
มันจะได้สู้
มันฟองมันฟอง
ปาด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เราก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับผมบางหัวล้าน
คือยังไง
แสงสว่างออกมาเลยนะฮะๆใช่คือกลางศีรษะนี่คือเป็นไข่ดาวเลยนะฮะ
คือยิ่งเข้าไปเรื่อย อันนี้
เวลาเราเราต้องเข้าเฟรมถ่ายรูปกับคนน่ะ
ค่ะ
มันก็ไม่มีความมั่นใจไปหมดมาเจอ พี ไว เนี่ยฮะเราก็มองว่าเอ๊ะมันมันจะได้ผลเหรือคือความเชื่อเรามันเป็นแบบนั้นแล้วไงฮะลองเข้ามาใช้ดูครั้งแรกที่ใช้เลยในวันแรกที่ใช้เลยนะมีความรู้สึกดีหนังหัวเราเบาขึ้นนะและสิ่งสังเกตได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะครับความมันบนหนังศีรษะที่มันขึ้นหัวเนี่ยมันจะแห้งแล้วมันจะไม่มีมันจะไม่ขึ้นใหม่ไอ้ที่เป็นขาวๆบนหนังหัวแล้วคันๆเนี่ยมันจะไม่มีอาการคันเลยเจ็ดวันกล้ารับประกันเลยนะคุณกระชากเลย
โอ้คือแข็งแรงขึ้น
เออ